คนส่วนใหญ่เนี่ยอยากสำเร็จ แต่ว่ามักจะมีข้ออ้างเหมือนอย่างตัวครูแหม่มเองนะคะ ในช่วงแรกที่เข้ามาในออนไลน์เนี่ยก็มีข้ออ้างเหมือนกัน อยากสำเร็จอยากทำออนไลน์ แต่ไม่อยากนอนดึก อ้างกับตัวเองว่าฉันนอนดึกแล้วฉันเหนื่อย ฉันนอนดึกแล้วฉันเพลีย ฉันนอนดึกแล้วฉันไม่มีแรง มันคือข้ออ้างของตัวเราเอง ทีเนี้ยมันมีอยู่วันหนึ่งที่ครูแหม่มเนี่ยนอนดึกเพราะว่าวันนั้นเรียนตื่นเช้ามาอ้าวเราก็นอนดึกได้นี่ไม่เห็นเป็นอะไรเลย แล้วที่ผ่านมาเราพูดกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าฉันนอนดึกไม่ได้ฉันเพลียฉันเหนื่อย มันคือข้ออ้างล้วนๆ ถ้าวันนี้คุณน่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณมีข้ออ้างอ่ะ คุณลองทำอ่ะ ลองทำมันไปก่อน ว่าคุณสามารถทำมันได้ไหม เช่น อยากไลฟ์สด แต่กลัวกลัวกล้องนะไม่กล้าออกกล้อง มันก็เป็นข้ออ้างของคุณนะลองสักครั้งหนึ่งพอคุณออกกล้องปุ๊บ คุณจะรู้สึกว่าอ้าวคุณก็ทำได้ ถ้าหากว่าคุณอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คุณกำลังมีข้ออ้าง ลองลุยไปเลยนะคะทำมันไปสักครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะรู้ว่าคุณก็สามารถทำมันได้ ใครที่ฟังคลิปนี้จนจบ แล้วรู้สึกว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่มีข้ออ้างแล้ว พิมพ์มาค่ะว่าไม่มีข้ออ้าง ครูแหม่มที่ปรึกษาออนไลน์ สวัสดีค่ะ